ผม เฮ้ย พี่ดาใช่ไหม
ใช่ใช่
เดี๋ยวให้พี่ดาเนี่ยเข้าไปคุยก่อนนะครับ
แม่นางเดินตามมา
โอ้พี่ๆก็คือแบบ อยู่มาหลายพันปีแล้วนะ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ผมเบจคนเดินป่านะครับ วันนี้นะครับพี่ FC ผมเนี่ยก็ได้มาพี่อินดานะครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
ก็วันนี้เนี่ยพี่อินดานะครับ ก็จะพาผมเนี่ยไปดูนางตะเคียนใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ใช่ครับผม
ก็รอบที่แล้วเนี่ยที่พี่อินดามาเนี่ยเป็นไงบ้าง
ก็นางเนี่ยพูดจาดีนะนิสัยดีมากเหมือนจะดุดุนะเพราะว่า
อ๋อดูด้วยเหรอ
เหมือนจะดุดุแต่จริงๆแล้วเข้าไปคุยกับเขาอะนางคุยดีมาก แล้วนางอะผิวขาวสวยมากเลยนะต้องให้น้องเบสไปดูกับตานะ
ก็นางเนี่ยอาศัยอยู่ในต้นไม้ใช่ไหม
ใช่ต้นไม้ใหญ่เลยอยู่มาเป็นพันๆปีแล้ว
โหทุกคนพันปีนะ อยู่ในต้นไม้อะไรพี่นะ
เป็นต้นไทรใหญ่ขนาดใหญ่เลยอะ
เป็นต้นไทรนะ
ใช่แต่นางบอกนางไม่ได้อยู่แค่ต้นเดียวนะนางอยู่หลายต้น นางบอกอย่างนี้นะ
ก็แสดงว่าอยู่กันหลายต้นเลยนะครับพี่ๆ
ใช่ใช่
ก็ต้องบอกพี่ FC นะครับว่า สถานที่ตรงนี้เนี่ยไม่ค่อยห่างไกลจากหมู่บ้านคนเท่าไหร่นะครับ เราเนี่ยอาจจะได้ยินเสียง แบบคนทำไร่อย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ใช่ตัดหญ้าบ้าง
เพราะว่ามีคนมาทำไร่นะครับพี่ๆ แต่ว่าถ้าเราเข้าไปด้านในเนี่ยก็ ค่อนข้างที่จะลึกอยู่เลยนะครับทุกคนแต่ก็อาจจะได้ยินเสียงคนตัดหญ้าหรือว่าตัดไม้เนี่ย
ลึกลึก
อาจจะได้ยินเสียงอยู่นะครับพี่
ใช่แล้วก็มีคนทำไร่อยู่ฝั่งนู้นด้วยนะ
ๆ ก็ไม่รู้ว่าวันนี้เนี่ยที่ผมมาเนี่ย ผมเองเนี่ยจะเจอหรือเปล่านะครับ รอบที่แล้วที่พี่ดามานี่เจอไหม
รอบที่เราเจอนะแต่ว่าตั้งกล้องไกลๆแล้วก็ท่านออกมาแล้วก็ค่อยเข้าไปคุยกับท่าน กับนาง
ก็เดี๋ยว เราจะไปพิสูจน์ดูนะครับพี่ FC ว่าเราเนี่ยจะเจอกันหรือเปล่านะครับของแบบนี้ก็ไม่ได้เจอกันบ่อยนะครับพี่ๆ
ใช่ใช่
ก็เห็นพี่นาบอกว่าอยู่มาเป็นพันๆปีแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่
โหทุกคน ก็วันนี้แหละ ผมเนี่ยให้พี่นาเนี่ยพาผมไปดูนะครับ ไม่รู้ว่านางเนี่ยจะปรากฏตัวให้ผมเนี่ย ได้เห็นหรือเปล่านะครับพี่ๆครับ ก็วันนี้น้องหญิงเนี่ยไม่ได้มากับผมนะ น้องหญิงเนี่ยอยู่ที่บ้านนะครับ ผมก็เลยให้พี่นาเนี่ยพามาดูนะครับพี่ๆ ก็โอเคทุกคนครับเพื่อไม่เสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราเนี่ยรีบเดินทางไปเลยดีกว่านะครับ ก็ก่อนไปรับชมคลิปนะครับ ผมขอคนละ1ไลค์นะครับ1แชร์1ติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็พี่ดาเนี่ยได้ตามคลิปต่อไปนะครับ โอเคทุกคนพร้อมยังพี่ดา
พร้อมอะไป
ต้องเข้าไปไกลไหม
ไกลอยู่นะลึกอยู่
โอเคครับทุกคนไป นี่เลยนะทุกคนก็เป็นเส้นทางใช่ไหมพี่ดา
ใช่
เดี๋ยวพี่จินดานำเลย
ไปจะแค่ดื้อ
ฮะ
แค่มันดื้อเนี่ยเดินตามเนี่ยน้องบอก
เราเดินตามนี้ไปเลยใช่ไหมเนี่ย
ล้อมรอบจะ
อ๋อตรงนี้ก็เหมือนเป็นเส้นทางเลยนะพี่ดา
ใช่
ก็เราเนี่ยจะได้ยินเสียงแบบคนตัดไม้นะพี่ๆนะ ตัดไม้ตัดหญ้านะครับทุกคน เพราะว่า ไม่ห่างไกลจากหมู่บ้านคนเท่าไหร่นะครับ ผมเองเนี่ยไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะเจอหรือเปล่านะ จริงๆอะผมจะมาคนเดียวนะ แต่ว่าผมมาไม่ถูกนะครับ ก็เลย
ใช้เวลา
ให้พี่จินดาเนี่ยพามาเลยนะครับผม
ใช่เห็นอย่างนี้มันใช้เวลาเดินทาง1 ชั่วโมงนะน้องเบสที่พี่มากับน้องหญิงรอบนะใช้เวลาเดินหนึ่งชั่วโมง
ใช่ แค่ผมเดินมานี่ก็ไกลแล้วนะพี่
บางทีก็หลงนะ
อ๋อบางทีก็หลงเลยใช่ไหม
ใช่ใช่
เป็นต้นทรายหรือว่าต้นอะไร
น่าจะเป็นต้นทรายนะพี่ว่าดูจากลักษณะแล้ว
ไม่ใช่ต้นโพใช่ไหมพี่จินดา
ไม่ใช่ไม่ใช่ต้นโพ กิ่งก้านจะใหญ่มากแผ่แบบกระจายใหญ่เลยอะ
อืม ไม่รู้นะว่า ผมจะเจอหรือเปล่านะ
แต่แต่ แต่นางนี่เหมือนจะชอบดอกชบานะ
เอ้ย
พอเห็นเหน็บหูอยู่
ยังดูอย่า อันนี้ใช่ดอกชบาไหมพี่จินดา
ใช่
โห
สวย
ดอกชบาหรือว่าดอกจำปีจำไม่เหมือนกันใช่ไหม
ไม่เหมือนจำปีจำปา
อ๋อนี่คือชบาใช่ไหม
ใช่จำปีจำปาจะออก
โอ้สวยมากทุกคน
สวย
ดอกสวยจริงสีชมพูนะครับพี่ๆอีกไกลไหม
ไม่ไกล
ไม่ค่อยไกลใช่ไหม
ใช่ ใช่ไม่ใช่ไกล แต่เราจะต้องเดินลงไปข้างล่างนี่
ก็แบบมีแบบ โอ้รูอะไรเนี่ย รูเบลเริ่มเลยนะถ้าล่วงไปนี่ก็เจ็บเลยนะเนี่ยขาเคล็ดได้นะพี่นะ
มีเป็นลูกไฟด้วยน้องเด็ก
ฮะ
เดินไปข้างล่างมันมีลูกไฟด้วยมองเห็นข้างล่างเนี่ย ลูกไฟขนาดใหญ่เลย
โอ้บรรยากาศดีมากทุกคน มาดูว่าทำอะไรจ้ะ
ดูดู
ทุกคนได้ยินเสียงลำธารไหม มีนะมีเสียงน้ำไหลลงมาด้วยนะ ใช่ตรงนี้ป่ะพี่ดา
ไม่ใช่น้องเด็ก
ดูนะเดินบ่าน้อยอ่ะ
ดูค่ะ
เบอร์ไหม โหพี่ FC มีอยู่จริงด้วยนะครับ เฮ้ยทำไมมีผ้าอันนี้ด้วยพี่ดา
เมื่อก่อนน่าจะเฮียนน่าดู
มีผ้าแบบ เป็น
เป็นผ้าเหลือง
ผ้าเหลือง
แล้วมียันด้วยนะ
ไหน
มียันน้องเด็กดูไหม
อ๋อ พี่เหมือนเป็นยันเลยนะครับพี่ๆครับ ไม่รู้ว่าใช่ยันหรือเปล่านะ แต่ว่าน่าจะหลายปีแล้วนะ ต้นนี้ใช่ไหมพี่ดา
ใช่ใช่น่าจะเป็นอายุเป็นพันปีอะ ต้นสายเนี่ยมันจะมีลูกแค่ฝั่งเดียวนะฝั่งนี้ไม่มีลูกเลยน้องเบสนะ
ตรงนี้เหมือนจะมีคนพยายามมาตัดด้วยนะ
ใช่ แสดงว่าน่าจะเฮี้ยนมาก่อน
เฮ้ยทุกคนมีแบบของเซ่นไหว้ด้วยนะพี่ดาเจอไหม
ใช่
แบบพวก ถ้วยหมากอะไรประมาณเนี้ยเก่าๆเลย
ใช่ใช่ต้องห้ามใช้มือจับนะ
ห้ามใช้มือจับใช่ไหม
ใช่เจอของแบบเนี้ย
เนี่ยนะ
น่าจะนานมากแล้วแหละ
น่าจะนานมากเลยนะพี่
พอรากมันกลืนกินตรงนี้ไปแล้วไปดูลูกทรายไหม
ตรงไหน
นี่ขนาดใหญ่เลย อยู่ฝั่งเดียวด้วยกิ่งเดียวเลย
อ๋อลูกไทรเม็ดใหญ่นะเนี่ย
ใหญ่มาก
แล้วทำไมมีแค่ฝั่งนู้นฝั่งนี้ไม่มีเลย
ไม่มีเลยฝั่งนี้ไม่มี
โหพี่แบบ ต้นใหญ่มากเลยนะ ไม่รู้นะว่า เราเนี่ยจะเจอหรือเปล่านะครับพี่ๆก็เราต้องใช้เวลานะ เนี่ยแปลกที่แบบ คือทุกคน มีผ้าเหลืองเลยนะ แต่ว่าเหมือนจะมียานด้วยนะ
ใช่ใช่
ตรงนี้ก็มีน้ำไหลมาด้วยไม่รู้ว่าไหลมาจากไหนนะพี่ๆ
ภูเขา
แต่ว่าอากาศเย็นมาก
อยู่
น้ำไหลจากภูเขาเนี่ยผมบอกเลยนะว่าเย็น นะครับพี่ๆครับ
แต่ต้นไทรอยากเห็นใกล้ๆนะน้องด้วย
ไม่สายไป
กล้าไปกินนะ
ดูป่ะกล้าเด็ดไหมเด็ดได้ไหม
ขอน่าจะได้
ต้นไทรเม็ดทรายก็กินได้นะ
ใช่พวกนกนิยมกิน
เราจะเด็ดแล้วพี่นะ
ลองไปดูใกล้ๆว่าไม่เคยเจอเม็ดใหญ่ขนาดนี้
ส่วนมากผมเจอแบบ เม็ดเล็กๆนะครับทุกคน
ก็จะเป็นเต็มต้นนะแต่นี่ขึ้นฝั่งเดียว
ใช่ โอ้โห น้ำเย็นมากพี่ น้ำเนี่ยสะอาดนะ เราอยู่ในป่าหรือว่าเจอลำธารแบบนี้เนี่ยสามารถกินรับประทานชีวิตได้นะพี่นะ
ประทังชีวิตได้
ประทังชีวิตนะ
โอ้โหขนาดใหญ่
แต่ว่าเราต้องต้มให้สุกก่อนนะ
ใช่ใช่
นี่ใช่เม็ดทรายป่ะ
ใช่ โหขึ้นฝั่งเดียวด้วย
ขออนุญาตเด็ดลูกหนึ่งนะไอ้เด็ดไม่ได้อุ๊ย
ที่ได้ เหมือนท่านจะไม่ยอมหรือเปล่าน้องเด็ก
โอ๊ย ไม่ได้แข็ง มันไม่ยอมหลุดเลยอะ
โอ้แต่เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกที่เม็ดใหญ่ขนาดนี้
เม็ดใหญ่จริงทุกคน
ดู โหใหญ่มาก
ตรงนี้เนี่ยพี่ดามาเจอนานยัง
มาเจอนานแล้วแต่ตั้งแต่พาสองพี่น้องมาอยู่นี่แล้วแหละ
โหต้นไม้ต้นใหญ่มาก
สองพี่น้องโดนแกล้งนะเลยหนีกลับไปเลย
อ๋อใช่เหรอ
ใช่โดนแกล้งเพราะว่า
แสดงว่านางเนี่ยอาจจะดุหน่อย
ดูนิดหน่อยก็คือไม่ชอบเด็ก ที่มาเขามาเยี่ยวใช่ไหม
อ๋อเด็กมาแบบ
มาเยี่ยวมาปีนเล่นอะไรเงี้ยเด็กไม่รู้เรื่อง
ปีนต้นไม้เล่นใช่ไหม
ใช่
ว่าต้องบอกนะทุกคนว่าต้นใหญ่มาก แสดงว่าตรงนี้เนี่ย เคยมีคนเอาของเซ่นไหว้มาถวายหรือเปล่าไม่รู้นะครับ เดี๋ยว
น่าจะเฮี้ยน
เหมือนคนพยายามตัดเลยนะ รอยตัดเก่านะนั่นน่ะ เอาไงพี่นะเดี๋ยวเราจะต้องนั่งซุ่มดูใช่ไหมล่ะ
ใช่ใช่
แต่ว่าเราสามารถคุยกับนางได้ไหม
ได้ได้ถ้านางปรากฏตัวแล้วอ่ะ ก็ต้องดูอีกทีนึงนะว่าจะได้หรือไม่ได้
ก็ทุกคนก็อย่างที่ว่าเลยนะว่าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ <coughs> เป็นความเชื่อของบุคคลนะพี่ๆ เพราะว่าของแบบนี้เราอาจจะไม่เจอตลอดนะครับ ขออภัยนะครับ <coughs> เดี๋ยว เราเนี่ยจะต้อง นั่งซุ่มดูใช่ไหมพี่ดา
ใช่
เดี๋ยวผมจะแอบตั้งกล้องนะ จะดูดิว่านางเนี่ย จะ ปรากฏตัวออกมาให้ผมเนี่ย ได้เห็นหรือเปล่านะครับทุกคน ก็ถ้านางออกมา เดี๋ยวเราจะถามคุยกับนางเข้าไปคุยได้ใช่ไหมพี่นะ
คุยได้ค่ะคุยได้
หรือว่าเขาต้องการอะไรหรือเปล่านะ มีอะไรให้เราช่วยหรือเปล่านะ ผมอยากจะรู้นะว่าทำไมเขาเนี่ยมาอยู่ตรงนี้ได้ไง ไม่ได้มีแค่ตนเดียวนะครับพี่ๆมีมากกว่านั้นใช่ไหมพี่นะ
ใช่ใช่ ใช่เขาบอกมีมากกว่านั้น บางตนก็อาจจะไม่ได้ เรียกบางตนจะไม่ได้ใจดีทุกคนบางตนจะดุ
จะดูใช่ไหมเดี๋ยวเอามุมดีๆหน่อย
ใช่เขาจะน่ากลัว
ตั้งตรงนี้ได้ไหมเนี่ย หรือว่าตั้งตรงไหนดีวะ
ต้องที่มุมเดียวน้องเบส
มุมแบบ PFC
ให้พี่ได้รับชมด้วย
ตรงนี้ก็ได้อยู่นะ โอเค ไม่รู้นะพี่ๆว่า เรานะครับจะ เจอหรือเปล่านะ ก็นี่เป็นครั้งแรกนะครับที่ผมเนี่ยได้มานะครับ โอเคทุกคนเดี๋ยวเรามานั่ง ซุ่มดูกันเลยดีกว่าครับผม เฮ้ย พี่นะเจอไหม ใช่ไหม
ใช่ใช่นางตรงนี้ก็ นางบอกว่ามันมีเมืองแล้วน้องเบส
เอานางมีเมืองด้วยเหรอ โอ้ย นางรูปร่างใหญ่มากเลยนะ
ถ้าเข้าไปใกล้ๆนางผอมแล้วก็สวยมาก
ใช่เหรอในกล้องเนี่ยทุกคน เห็นแบบ ใหญ่มากเลยนะจริงๆ
เราตั้งกล้องไม่ดี
พี่นะ เดี๋ยวเราหยุดนั่งดูเงียบๆนะ โหทุกคนก็คือแบบ โผล่ออกมาจาก ต้นไม้ต่อหน้าต่อตาเลยนะครับพี่ๆ ลองเข้าไปคุยไหม ไปดีกว่า พี่ดาลองเข้าไปคุยก่อนได้ไหม
ไปสิ
นู่นไหม
นาง นาง อย่าเพิ่งไป มีคนอยากรู้จักท่าน
เดี๋ยวให้พี่ดาเนี่ยเข้าไปคุยก่อนนะครับ
ใช่นางเดินป่าไหม มีคนอยากรู้จัก ข้างหน้าแน่เลย
พี่ดาเดี๋ยวให้ทางนะให้นางนั่งก่อนก็ได้ เราจะไม่เรียกเขาว่าท่านนะพี่ๆเดี๋ยวจะเรียกเป็นนางแล้วกันนะ
นาง นางนั่งได้เลยนะ น้องเบส
อันนี้ผมถ่ายคลิปได้ไหมบอกเขา
ถ่ายคลิปได้ไหมตอนนี้ใช่ ได้นะได้ใช่ไหมนาง ได้นางบอกได้ น้องเบสอยากรู้อะไรถามนางได้เลยนะนางบอกหมดเลยแต่บางอย่างนางก็จะไม่บอก
ต้องไหว้ก่อนใช่ไหมเพราะว่านางเนี่ย อาจจะอยู่ในต้นไม้
ใช่
อันนี้นางยังอยู่นานนะครับ
ใช่ใช่ใช่
โอ้พี่ๆก็คือแบบ อยู่มาหลายพันปีแล้วนะ ก็นานมากๆนะพี่ดา
ใช่ใช่
เมื่อกี้มีเสียงไก่ป่าด้วย
ใช่มีไก่ป่าด้วยรอบที่แล้วที่มาไก่ป่าเสียง
อืม มันมีเสียงไก่ป่าด้วยนะพี่ FC
ดูจากฝั่งนะว่านางอยู่กี่ตนนางนะถามได้เลยนะ
นี่นางอยู่กี่ตนครับ
เยอะมากเลย นี่ก็ได้นี่ก็ได้
อ๋ออยู่เยอะเลยเหรอ โอ้เยอะมากอะทุกคน
น่าจะเป็นเมืองใช่ไหม
ข้างในเป็นเมืองใช่ไหม
ใช่
ข้างในเป็นเมืองนะอันนี้นางจะกลับเข้าไป
แล้ว
โอ้ยสักพักนางเข้าไปแล้ว ก็อย่างที่ว่าแล้วทุกคน
นางแป๊บเดียว ไม่นานนะ
ตรงนี้เนี่ยอากาศดีมากเลยนะครับ เราจะได้ยินเสียงน้ำเนี่ยไหลลงมานะพี่ๆ นะครับผมโอเคเราจะไม่รบกวนนางละ ก็ รอบหน้าถ้าผมมาผมจะเอาของแบบ เซ่นไหว้ลองมาให้ดูเนาะพวกน้ำแดงหรือว่าผลไม้มาให้ดู
ใช่ใช่นางบอกนางทานได้นะ
นั่งนะ เดี๋ยวทุกคน เราก็จะให้นางกลับเข้าไปแล้วนะเราก็จะไม่รบกวนนะเพราะว่าเราเองเนี่ยก็ มานานแล้วนะครับพี่ๆ เอาเฮ้ยพี่ดา เจอไหมหายต่อหน้าผมเลย
ใช่นางชอบหายตัวนะ
หายเข้าไปในต้นไม้ต้นนี้เลยนะพี่ๆ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับก็เป็นความเชื่อของ บุคคลนะครับพี่ๆ FC นะ เมื่อกี้เราก็ได้คุยกับนางนะพี่ดา นางบอกว่าอยู่กันหลายตนเลยนะไม่ได้อยู่แค่ตนเดียวนะ
ใช่
เพราะว่า นางเนี่ยอาศัยสิงอยู่กับต้นไม้ต้นนี้หลายพันปีละ
ใช่ใช่
ก็นางบอกมานะครับพี่ๆรอบหน้าถ้าผมมาใหม่เนี่ย เดี๋ยวผม จะลองเอาของเซ่นไหว้มาดูแล้วก็จะพา น้องหญิงมาด้วย เผื่อน้องหญิงอาจจะรู้จักหรือไม่ก็ ทำความรู้จักกับน้องหญิง
ใช่ใช่นะ
น่าจะให้น้องหญิงเนี่ยมา กราบไหว้หรือว่ามาอะไรนะพี่นะ
มาพูดคุย
มาพูดคุยนะครับพี่ๆครับ
ใช่
โหก็คือเมื่อกี้ทุกคน เจอต่อหน้าไม่น่าเชื่อนะว่า จะมีอยู่จริงนะครับ
นางอ่ะหายตัวได้นะ
ใช่เลยทุกคน มีอยู่จริงๆนะพี่ๆ
ถ้าเราพูดคุยสนุกเขาจริงๆอ่ะนางอาจจะพาเราเข้าไปชมเมืองเขาของท่านของนางได้นะ
อ๋อเขามีเมืองใช่ไหม
ใช่ใช่ข้างในมีเมือง
อ๋อแสดงว่าข้างในที่เขาอยู่เนี่ย มีเมืองนะครับ
ใช่
ก็ตรงนี้เนี่ยบรรยากาศดีมากนะครับทุกคน ฝั่งนู้นเนี่ยมีน้ำไหลลงมาด้วยนะ นี่นะน้ำเนี่ย ค่อนข้างที่จะใสเลยนะครับแล้วก็เย็นด้วย นะครับผม โอเคเดี๋ยวพี่นาเราก็จะเดินทางกลับบ้านแล้วนะ
ใช่ใช่
เพราะว่าเราก็ต้องใช้เวลาเดินทางเนี่ย
อืม
ชั่วโมงเลยนะครับพี่ๆก็ดูเหมือนอาจจะอยู่ใกล้ๆบ้านนะครับแต่จริงๆนี่ไม่ใกล้เลยนะ บางทีเราเนี่ยอาจจะได้ยินเสียงคนตัดหญ้านะครับทุกคนครับ
มีคนมาทำไร่แถวนี้นะ
ใช่มีคนมาทำไร่บริเวณแถวนี้นะ โอเคทุกคนเดี๋ยว ผมกับพี่ดาก็จะเดินทางกลับแล้วนะครับผม ไปพี่ดา ไปครับทุกคนตอนนี้นะครับทุกคนผมนะครับก็ได้ออกมาจากป่าที่ผมเนี่ยเจอนางแล้วนะเมื่อกี้เนี่ยตกใจมากเลยนะนางเนี่ยปรากฏตัวให้ผมเนี่ยได้เห็นต่อหน้าต่อตาเลยนะก็คือแบบนางอ่ะโผล่มาจากต้นไม้นะพี่ๆก็เป็นต้นทรายนะ
ต้นไทรอายุเป็นพันปีเลยนะ
ใช่ทุกคนก็ผมเนี่ยเจอแบบมีคนเนี่ยพยายามจะตัดออกนะแต่ว่าตัดไม่ได้นะทุกคนเพราะว่ามันมีรอยฟันด้วยนะ
ใช่ใช่
ก็ลืมเลยนะครับพี่ๆลืมถามชื่อนางนะไม่รู้ว่านางเนี่ยชื่ออะไรนะพี่นารู้ไหม
แต่รอบก่อนนางบอกว่านางชื่อนางจำปานะแต่ว่าไม่น่าเหมาะกับนางนะเพราะนางอะในหู กับดอกชบาอยู่นะ
ใช่ทุกคนเราจะเปลี่ยนเรียกเป็นนางชบา
ใช่ครับผม
ละกันนะครับพี่ๆก็ไม่รู้ว่านางเนี่ย ชอบหรือเปล่านะครับแต่เราเห็นนางเนี่ยแบบ เอาดอกไม้เนี่ยแหนบหูนะ
เป็นดอกชบามาทุกรอบอะจะเป็นดอกชบาทุกรอบเลยนะครับผม
เป็นดอกชบานะครับทุกคน ใช่เลยนางเนี่ยไม่ได้อยู่แค่ตนเดียวนะครับพี่ๆอยู่กันกี่ตนนะพี่นะหลายตนเราต้องเรียกเขาว่าเป็นตนใช่ไหมหรือว่าเรียกเป็นคน
หลายตนมากๆใช่ต้องเรียกว่าเป็นตน
เพราะว่านางอาศัยอยู่ในต้นไม้
ใช่เป็นคล้ายๆนางไม้อะไรอย่างเงี้ย
นางไม้อะเนาะ
ใช่เราเรียกเป็นตนดีกว่า
เราก็ต้องเรียกเป็นตนนะใช่ไหม
ใช่ใช่
ถ้าเราเรียกเป็นคนก็เหมือนแบบ
เป็นคนธรรมดาทั่วไปนะ
คนแบบนี้ นะครับพี่ๆก็โอเคทุกคนไม่น่าเชื่อนะว่าผมจะมาเจอแบบนี้นะครับก็อย่างที่เจอเลยมีอยู่จริงนะครับพี่ๆก็เป็นความเชื่อบุคคลนะครับแล้วแต่พี่ๆนะก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ก็ใครไม่ชอบใครที่แบบ เชื่อก็นั่นแหละอย่างที่ผมบอก
ก็ อย่างว่าเชื่อก็เชื่อบางคนไม่เชื่อก็ไม่เชื่อก็รับชมเพื่อความบันเทิงไปนะถ้าไม่เชื่อนะ
ใช่ทุกคน
ใช่มันต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม
ครับผมก็โอเคทุกคนเดี๋ยวเราก็จะเดินทางกลับบ้านแล้วนะเพราะว่า เราเนี่ยก็ออกมาอยู่ตรงถนนแล้วนะครับพี่ๆโอเคสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะใครที่ชอบคลิปวิดีโอนี้ก็ขอคนละ1ไลค์1แชร์1ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็พี่ดาเนี่ยได้ทำคลิปต่อไปนะครับผม นะโอเคทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้าผมสวัสดีครับ